ฮ่ายินข้าวกินแน่ ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับพี่น้องกลับมาพบกับบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะเมื่อนี้กะเข้ากะเช้าเนาะที่นี่นะพี่น้องเข้ากะเช้าตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มกว่าแล้วนะครับผมพี่น้องเลิกงานสองทุ่ม ผมก็มาห้องห้องนะครับผมหนาวแฮงพี่น้องมือแดงเบิดนะครับผมอู้เย็นคักอาทิตย์นะพี่น้องถึงลมถึงลมถึงหนาวปื๊ดมาครบเลยคาดแต่หิมะนะครับผม เย็นนี่ได้มานั่งไอ้คางฟิงไฟฟิงฮีเตอร์หน่อยครับผม เออเย็นคักอีดิยังไม่ได้เมียนของอยู่ แต่มื้อนี้ครับผมหิวข้าวพี่น้องเฮ็ดหนูกินแซ่บๆกว่านะว่ามื้อน่ะ เมื่อวานนี้ไปซื้อของมานะครับผมหลังจากเงินเดือนออกเนาะแต่ว่าได้แนวมาตำอยู่ได้พี่น้องอยากกินตำหมกแตงครับผม บ่ได้กินตำหมกแตงมาประมาณห้าปีแล้วครับผมบ่เล่นซื่อเลย <laughs> บ่ได้กินตำหมกแตงก็โดนเติบแล้วพี่น้องนี่ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้จะเสนอเมนู ตำหมกแตงครับผมพี่น้องอันนี้บักแขเล่นเนาะย่างแพงเลยครับผม บักแตงน้อยสามหน่วยพี่น้องเกือบถึงหน่วยละร้อยเยนพุ่นนะพี่น้องสองร้อยสิบสามเยนครับผมเนี่ยย่างแพงเลยนะครับผมไป มื้อนี้ตำบักแตงแล้วก็ทอดไข่เจียวนะครับผม นี่ครับผม ซื้อไข่มาว่าเมื่อวานนะครับผม ไข่เจียวจากสองหน่วยนะครับผมแล้วก็ตำบักแตงเผ็ดๆสวยสุพี่น้องเบิ่งเนาะคือที่เสียบว่ะ <laughs> เดี๋ยวปูซาดซะก่อนพี่น้องมื้อนี้นะครับผมแซ่บๆนำกันเลย ชวบ นี่ ทอดไข่จากสองหน่วยก็พอพี่น้องไม่ต้องทอดหลายเปียงครับผม <laughs> นี่ครับผมไข่ไก่สองหน่วย ปั๊บ ปั๊บแม่ น้ำปลา ปลาแดกครับผม ใส่ปลาแดกพร้อมพี่น้อง แซ่บๆเลย ผงนัว นี่ใส่หลายแซ่บหลายแต่วันนี้ใส่ผักพร้อม ใส่ผักกาดพร้อม นะครับผม ไข่เจียวผักสดพี่น้อง นี่ครับผม ใส่เลย นี่ครับ ตีบัน ง่ายๆครับผม <laughs> เบิ่งครับผมพี่น้องผักเต็มด้วยเลยครับ <laughs> นี่ เรียบร้อยบัดที่นะครับ เดี๋ยวทุบกระเทียมกันพี่น้อง กระเทียมนะครับผมอู้ ส่งกันฮัทฮัท <laughs> อ้วนแล้วครับผมกินข้าวหลายพี่น้อง นี่ครับผม กระเทียม ใส่กระเทียมค่อยหอมเด้ทอดไข่อ่ะ นี่ครับผม หนาวออกจากฮีเตอร์ไม่ได้เลย มันลมลมลมข้างนอกนะครับผมขี่รถมาเป็นสิปิวพี่น้อง มาที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่มันก็ว่าเป็นตาฟังเนาะมีแต่เสียงลมโพดนึงสินะครับผมเอาเรียบร้อยครับผมบัดนี้ไปทอดไข่สก่อนครับผมนี่ ข้างหม้อนำมาโลดมันสิเดือดครับผม ฉันสิเป็นจังได ละเนาะ น้ำมัน เนี่ย แซ่บๆเลยมื้อนี้ ไปกระเทียม นำเลย อืม ผักหลายก็ไข่ครับ <laughs> เป็นอย่างเสียบคุณเจ้า ครับเรียบร้อยครับผม เสร็จสับเรียบร้อยทอดไข่ นี่ครับผมก็ต้องพลิกทอดหน้าเดียวให้มันสุกเลยพี่น้อง นี่ครับผมเสร็จสับเรียบร้อยไข่เจียว ใบนี้ก็ไปตำหมักแตงแซ่บๆครับผม น้ำลายแตกรอเลย ไป ตำหมักแตงเลยครับผมพริกสด พริกแห้ง กระเทียม นำมันเลยครับผม หอมก็ บักแตงน้อยสามหน่วย <laughs> โอ้ผมเยอะหัวหน่วยบักแตง มันเป็นบักแตงอ่อนครับผมพี่น้อง เอาที่เราลวดอะ มาครับผมมาหาแต่ฝานแต่เฟือนมาดอกครับเอาแบบง่ายๆนี่พี่น้อง นี่ครับ <laughs> ตอนคุโรชิเร่เลยเนาะพี่น้อง แซ่บๆแบบว่าอร่อยอร่อย หนาว ห่างฮีเตอร์บ่ได้เลย ฟ้ากินฟ้าหลับฟ้านอนตัวเนาะ ก็ตำสองไม้ก็พอแล้วนี่ครับผมพี่น้องหลายแล้วครับ อืมอ่ะ อืมตอนหมึกเขียนเล่นครับ นี่ แบบบานๆเนาะ นี่ มันสุดยอดอยู่แล้วตำเนี่ย นี่ครับผม สวยอย่างไรกันไปนะพี่น้อง อืม ปรุงซะก่อน ผงนัวครับผม ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> นี่จะเป็นน้ำตาลครับ หวานๆอย่างน้อยเนาะ นี่ น้ำปลา น้ำปลาแดกครับ อืมโอ้ยโล โอ้มีปูดองใส่เนาะคือจะคักว่าพี่น้อง น้ำบักเลมอนน้ำบักนาวครับผม เปรี้ยวๆนี่ โอ้ยยังหอมพี่น้อง อืมว่ะ อืม ปื๊ดพี่น้องเบิ่งอืมว่ะ ไก่ๆด้วยครับผมอยากให้เห็นน้ำเบิ่งสีสันเป็นตาแซ่บตาแซ่บดิ ตำน้อยๆพอเป็นแก้ว เดี๋ยวซิมเบิ่งกันเด้อแบบนี้นะครับอู้น้ำลายแตก อืม ได้การแล้วครับผม แบบที่ไหนพี่น้อง อืมมามาที่พี่น้อง ได้การแล้วนี่ครับผมตำแตงครับ นี่อุ้ยว่ะ โอ้น้ำลายแตก <laughs> มาครับผมพี่น้องกินข้าวนำกันครับบัดนี้นะตำบักแตงครับผมกับทอดไข่เนาะ อันนี้จะเป็นทอดไข่นะครับพี่น้องไข่เจียวผักสดนะครับผม อันนี้ตำบักแตงนะครับพี่น้อง ตำบ่หลายแล้วครับพี่น้องสองน้อยๆนะครับผมอู้น้ำลายแตก <laughs> มามามาอย่าสูบเอาหลายครับผมกินข้าวนำกันอู้ผักเนี้ย ผักตัวนี้ผักกวางตุ้งนะครับผมพี่น้อง ผักกวางตุ้งเราซดตำบักแตงแล้วนะครับผมอู้น้ำลายแตกอีหลี อืม อือหือ ตำบักแตงกับทอดไข่พี่น้อง บรรยากาศหลังเลิกงานครับผมที่นี่เข้ากาเศร้า ไข่เจียวผักสด อืม อือหือ โอ้สุดยอด อืม ไส้กรอกครับ อือหือ ปังบ่ ครับผม อืม อือหือ เลิกกันมาเมื่อยๆ กินอย่างก็แซ่บไปเบิดครับ อือหือ ลูกมันได้กินข้าวหลายใช่ปะ เรากินแซ่บนะพี่น้อง นี่ครับ อืม โอ้บริลวกหอยเชอรี่ใส่เนาะ ลวกหอยเชอรี่ใส่ก็จังวะ อืม สุด สุกยากอยู่ครับ อืม เผ็ดเผ็ดพี่น้อง อ่า อือหือ หนาวหนาวมึงพี่น้อง ข้างนอกก็ลมลม อาบน้ำอย่างมื้อเช้าโอ้ ทรมานครับ อืม ผมตำบ่หลายเดี๋ยวผมตำสองน้อยๆเหลืออยู่หน่อยนึง เอาไว้ไปกินเอาไปกินโรงงานมื้ออื่นนะครับผม อืม อือหือ ผักอันนี้กรอบดีดี ผักกวางตุ้ง หวานพร้อมครับ อืม อ๋อครับ ตำแตง อืม ไข่เจียวครับ อืม อืมว่ะ เผ็ด ไข่เจียวแบบเยิ้มๆพี่น้อง บ่พริกเลยผมจะทอดหน้าเดียวเลย แซ่บๆเลย อืม ตำหมกแตงครับ แค่เล่นหวานหวานป่ะ อือหือ อืม อู้เข้ากันครับตำหมกแตงทอดไข่ ไส้กรอก อืม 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 แซ่บพี่น้อง พูดแน่นท้องจริงเลยวะ กินเบิดบ่นะครับอืมเดี๋ยวให้มันเบิดก่อน เสียดาย เย็นเย็นมื้อนี้ก็ได้ เย็นนี่หลีอาทิตย์นะพี่น้อง ใครมันเข้ากะดึกอู้บ่ต้องพูดถึงนะครับผม เฮ็ดงานไปได้ประมาณสิบนาทีนี่แหละ ห้าถึงสิบนาทีแล้วก็เอามือมาขางฮีเตอร์ ขางฮีเตอร์ที่แหละพี่น้องที่ยังนี่แหละ มันเย็นครับ เย็นครับอีหลี มาก็ไม่ให้เรียกเอาเด้อ ระหว่างฮ้อนกับหนาวผมเรียกเอาฮ้อนดีกว่าที่ผม ตัวกันทอดได้ฮ้อนกับฮ้อนคักฮ้อนแน่นี่บ่ที่นะครับผม สามสิบปลายมั้ง สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามสิบแปดองศาพอดีครับผม ช่วงเดือนเก้าฮ้อนคัก เดือนแปดเดือนเก้าอยู่ญี่ปุ่นพี่น้อง เมษายังหนาวอยู่ดีครับผมบ้านเฮาบ้านเฮาฮ้อนแต่อยู่นี่ยังหนาวอยู่ช่วงเดือนเมษาก็ดี สงกรานต์สงกรานต์นี่คนในบ้านเฮาเล่นน้ำแตกตึมๆครับผม คนอยู่ในญี่ปุ่นนี่นอนนอนห่มผ้าเบิ่งเขาไลฟ์สดเล่นสงกรานต์อยู่บ้าน <laughs> อืม โอ้แซ่บ พอกินเผ็ดครับเลยวะ แซ่บท้องเลยบ่นะครับ อืม อือหือ บางทีเราเฮ็ดเรากินกินเองนะพี่น้อง มันแซ่บ มันถือปากเจ้าของ นะครับผม อืม อืม เรื่องยาฮอตนิวครับ อิ่มแล้วครับผม อู้เผ็ดพี่น้อง เมื่อบดออกเข้าก็เลย อิ่มแฮงครับ เสียดายบักแตงเนาะ ซื้อมาบักแพงเว้ย อืมเผ็ด โอ้ยเอาสำหรับครับผมพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะอู้เผ็ดแฮงครับผม ก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะเลิกงานมากับเพชรนายกกินสู้พี่สู้น้องได้เบิ้งนำกันครับผมวันนี้ก็ได้เมนูตำหมักแตงทอดไข่นะครับผมพี่น้อง เมนูบ้านๆนะครับผมแต่ว่าโอ้ยรสชาตินี่สุดจัดประหลัดบอกนะครับผมพี่น้องสำหรับเมนูนี้ก็แซ่บอีกคือเก่าพี่น้องคิดอย่างก็แซ่บนะครับผมก็ทำให้กินเองเนาะคันไปซื้อกินนี่โอ้ยบ่แซ่บจังซี่เด้นะครับผมที่บอกไว้ให้เนาะนะครับอยากกินหยังก็เฮ็ดกินมักส้มก็ปรุงส้มมักหวานก็ปรุงหวานมักเค็มก็น้ำปูน้ำปลาใส่ลงไปเห็นบ่ล่ะนะครับผมว้ายไปซื้อกินนี่ก็บ่ได้รสชาติจังซี่แล้วนะครับผมพี่น้อง ไปซื้อเอาอยู่นำห้างเขาก็จะที่เป็นรสชาติจังได๋ล่ะเห็นบ่ล่ะเฮาเนี่ยเฮาบ่ได้ซิมเนาะเขาให้ซิมก่อนมันก็ไข่ตัวเห็นบ่ล่ะแซ่บบ่แซ่บก็สิได้รู้บ่ <laughs> โอ้เผ็ด อ่าเอาสำหรับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมที่ขอตัวไปหาล้างถ้วยล้างบวงอาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนสักก่อนนะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอจบไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะครับผมสำหรับผู้ใดที่อยากเอาน้ำพริกกากหมูผมไปซิมนะครับผมพี่น้องอยากอุดหนุนผมกะทักเข้าไปตามที่ผมขึ้นไว้ให้นั่นแหละนะครับผมพี่น้องหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมถ้าผู้ใดอยากเอาไปซิมอยากอุดหนุนกันนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เนาะทักเข้าไปรวดนะครับผมรับรองว่า โอ้ มันกะแซ่บอยู่นะครับผม <laughs> แล้วกับผู้ใดที่กำลังสิมานะครับผมพี่น้องกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับผมอยากไปงานอยู่ประเทศญี่ปุ่นเด้จังซั่นจังซี่บ่รู้ว่าสิเริ่มต้นหนึ่ง สอง สามอีหยังจังใดกะ อันนี้ผมกะยินดีให้คำปรึกษานะครับผมพี่น้องทักเข้ามาถามผมก็ได้ในเพจผมหั่นละนะครับผมแล้วผมสิเอาเพจบริษัทที่ผมมานี่ให้แล้วก็ให้พี่น้องไปสอบถามรายละเอียดเขาเจ้าเอาว่าเฮ็ดจังใดเริ่มจังใดนะครับผมพี่น้องเสียเงินมาหลายปานใดจังซี่นะครับผมไปถามรายละเอียดเอาเขาเจ้าเอานะครับผม เนาะ แล้วก็หรืออย่าลืมถามไปว่ารายละเอียดเขาว่ามันคักๆสก่อนนะครับผมที่ว่าสิมาผู้ใดที่ก็ว่าสิมานะครับผมพี่น้องเกี่ยวกับพวกค่าแรงค่าจ้างโอทงโอทีเป็นจังไดงานเป็นจังไดอหย่างจังซี่นะครับผมเพราะว่าอย่างปกติเพราะว่า หลายหม้องมันก็บ่คือจั่งความคิดเจ้าของนะครับผมพี่น้องเรื่องผมว่าล่ะมาเฮ็ดงานในญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องหลายคนก็สมหวังหลายคนก็ผิดหวังก็หลายคือกันนะครับผมพี่น้องอันนี้ก็มันก็แล้วแล้วแต่ แล้วแต่วาสนาแล้วแต่ดวงเฮาว่าสิไปตกงานจั่งใดไปตกหม้องจั่งใดนะครับผมอันนี้มันก็โอ้บอกบ่ได้เนาะว่างานใดดีว่างานใดบ่ดีว่างานใดได้เงินดีงานใดเงินเงินบ่ดีอันนี้ก็เว้ามันมันก็เว้าบ่ได้นะครับผมพี่น้องบ่แม่นดอกผมก็บ่รู้ว่าอันใดอันใดได้หลายอันใดได้น้อยจังซี่นะผมผมผมก็บ่รู้แต่ว่าที่มาเว้านี่ก็มาเตือนเตือนพี่น้องซื่อๆนะครับผมสำหรับผู้คนที่กำลังสิมาเนาะกำลังอยากมานะครับผมพี่น้องอยากให้แบบว่า ถามเขาให้มันแตกซะก่อนถามเขาให้มันละเอียดให้มันคักๆซะก่อนนะครับผมค่อยตัดสินใจมาครับพี่น้องอีหลีเด้บางทีโอ้ยเสียเงินมาไปกู้เงินดอกมา สองแสน สามแสนจังซี่เนาะโอ้ย บัดนี้เล่นเล่นเงินแฮงไอ้บ่บ่เป็นเก้าซุมื้อนี้พี่น้องเล่นเงินยี่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บาทนึงนะครับผม โอ้เว้าหลายมันก็คือจังว่าแหละพี่น้องบั่นทอนจิตใจกันนะครับผมแต่ว่านี่ก็เตือนซื่อๆสำหรับผู้เพิ่นกำลังสิมาใหม่นะครับผมแต่ว่าผู้ใดเรียนภาษาอยู่ก็สู้ๆเอาเอาใจซอยนะครับผมพี่น้องได้มาแล้วก็ให้มาเจองานดีๆ โอ ที หลายๆนะครับผมพี่น้องได้เงินเดือนสูงๆนะครับผมส่งกลับบ้านกับซองเฮานะครับผมหาให้มันพอแล้วก็ฟ้าวไปอยู่บ้านนะครับผมพี่น้องอืมเอาสั้นละนะครับผมอันนี้ก็เว้าสู่ฟังเนาะผู้ใดคิดจังไดก็ตัดสินใจเอานะครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิขอโตไปหาเมียนสิ่งเมียนของซะก่อนนะครับผมแล้วก็ขอฝากนำเด้อครับผมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอีหยังอยากถามอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนอนหลับฝันดีสุผู้สุคนครับผมสวัสดีครับ โอ้ยยิ้มแหงครับผม